สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะ นะครับใครได้บ้างใครซื้อตามบ้างนะครับนั่นแหละนะครับสลากนะครับผมก็ซื้อ สองใบเท่านี้แหละนะครับเนาะสำหรับในสลากก็ส่วนมากก็ไปซื้อในแอปนะครับก็นึกขึ้นได้เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเออนะครับผมเลขคุ้นๆเหมือนเห็นอยู่ไหนนะครับโอ้นะครับเลขที่ผมซื้อนี่นะครับเนาะเออนะครับอ่ะนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวไปขึ้นเงินนะครับเนาะเออขอให้มัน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 เฮงๆเด้อนะครับเนาะก็ในปกสลากนะครับซึ่งในปกสลากเลขมันก็อยู่หน้าปกนั่นแหละนะครับที่ผมบอกว่านะครับเนี่ยอยู่ในหน้าปกเนี่ยมันมีห้าสิบมีแปดสิบนะข้ามหกสิบแล้วก็เจ็ดสิบไปนะครับเนาะเออนั่นแหละนะครับผมว่านะครับเนี่ยมันก็อยู่ในปกสลากนั่นแหละแต่ในงวดนี้นะฮะขอโทษขออภัยด้วยนะในสองปกเนี่ยหลุดไปซะแล้วนะครับหลังจากที่เข้ามาสองงวดนะครับสลับในตัวเลขในสองปกนะครับอ่ะสำหรับท่านไหนที่ไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนนะครับไม่รู้ว่าจะตามตัวไหนก็รอในชุดสรุปแล้วกันนะครับนี่สรุปนะฮะ อ่านะครับสำหรับในชุดสรุปนะฮะเสียดายไม่ได้เป็นตัวเน้นนะครับ ไอ้ตัวเน้นนี่ให้มาหลายสูตรมากๆเลยนะฮะผมก็ชอบด้วยนะฮะก็ไม่มานะครับก็อ่ะมาในตัวที่ไม่เน้นให้นะครับแต่ก็เน้นให้บนนั่นแหละนะครับในที่ในเก้าสิบสองนะครับเนาะอ่ะยังไงก็รอติดตามในชุดสรุปแล้วกันงวดก่อนก็ นี่ให้ไปคู่เดียวล่างนะแต่ไปออกบนนะอืมแต่บางท่านก็นำไปจับด้วยแหละนะครับอ่ารอบนี้ให้ไปตรงๆแล้วเนาะอ่าก็รอติดตามก่อนหวยออก สี่ห้า วันนี่แหละนะเดี๋ยวรอติดตามนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามกดกระดิ่งเลยนะครับซึ่งตัวเลขก็ทางกองสลากในงวดนี้นะฮะก็ใจดีนะครับไม่ได้ออกตัวเลขที่มันเป็นตัวเลขอื่นไกลเลยนะครับเป็นตัวเลขนี้นะฮะที่ตั้งแต่ในงวดนะครับในงวดนั้นเลยนะครับในงวดที่กองสลากไป ไปบึงกาฬนะนี่ไป บึงกาฬนะครับเนาะไปบึงกาฬ ครับแล้วก็บริจาคเงินเนี่ย สังเกตดูยอดบริจาคเงินทั้งสิ้นนะครับหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้าสองห้าศูนย์ศูนย์อ่ะออกมาหมดแล้วนะครับงวดที่บึงกาฬก็ออกสองห้าแล้วก็สองศูนย์แล้วก็มาล่าสุดออกเก้า เก้าสองเหลือตัวไหนยังไม่ออกเอาเอาเอามาดูมาดูมาดูนะครับเหลือตัวไหนยังไม่ออกนะฮะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับเหลือตัวไหนยังไม่ได้ออกนะครับสำหรับในปกสลากเมื่อกี้นะฮะก็จะเมื่อกี้ยอดเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้าสอง ห้าร้อย นะครับอ่าออกไปงวดนั้น ห้า สอง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง แล้วก็ล่าสุดเป็นเก้า สอง ต่อไปเป็นสองไหนนี่ ต่อไปก็อาจจะมาเลื่อนมาข้างหน้าเป็น เก้า หนึ่ง ก็ได้เนาะอาจจะเป็นเก้า หนึ่ง เนาะขนาดหลักหน่วยก็ยังมาเหมือนกันเลยนะครับก็หลักสิบเนี่ยเก้า สองอาจจะมาเก้า หนึ่งก็ได้หรืออาจจะเป็นในที่ในเก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์หรือเก้า ห้า นี่สลับอยู่ในนี้ ถ้าศูนย์จะมาอีกนะฮะอาจจะเป็นในที่ใน หนึ่ง ศูนย์ไหม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้าหรือห้า ศูนย์นะครับ อืมถ้าศูนย์มาอีกก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ถ้าเก้ามาอีกก็เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ห้านะฮะถ้าสองมาก็สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เก้าก็คงจะไม่ออกเลขเดิมหรอกมั้งแต่ก็ไม่แน่นะครับออกมาสอง เก้างวดถัดไปอาจจะเป็นสอง หกก็ได้อาจจะพลิกกับหัวเลขเก้าเลขหกนะครับอ่าหรือเป็นเก้า สองเหมือนเดิมนะงวดสาม หก หก สามนี่ก็ยังเป็นเลขเดิม เนาะสำหรับใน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 ปีนี้นะเลขวนๆออกตัวเดิมนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะเลขนี้ก็จะเป็นนะครับสำหรับในนะครับยอดในตรงนี้นะก็ผมว่านะครับก็เข้าไปดูแล้วแหละปกสลากมันยังไม่ได้อัปเดตนะฮะตอนนี้ผมก็อัดคลิปนี่ก็เวลาประมาณนะครับ แปดโมงเช้านะครับ แปดโมงเช้านะครับเนี่ย ก็กองสลากยังไม่อัปเดตเลยนะครับผมก็ต้องไปหาปกสลากแผ่นจริงๆมานะครับเนาะอืมนะครับนี่แหละนะครับซึ่งก็นะฮะในตรงนี้ก็ลองนำไปซื้อแล้วกันนะครับผมไปซื้อสลากเนี่ยผมก็จะซื้ออยู่ในนี้แหละนะครับผมก็คิดว่างวดนี้เนี่ยนะครับผมชอบเลขพี่เลขน้องนะครับสลับในงวดของวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับผมก็ชอบเลขพี่เลขน้องนะครับ นี่ ซื้อไปเลยนะฮะในนี้เลขพี่เลขน้องตัวไหนบ้างก็นะนะครับก็มีอยู่นะครับแล้วก็นะครับสูตรหลังหวยสัญจรนะครับสูตรนี้ก็เข้านะฮะ เก้าสอง นะครับเนี่ย เนาะ หรือว่าจะมาสี่นะมันมาเก้านะมันปกติมันจะมาฝั่งนี้เยอะนะแล้วก็มันก็มาฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวรอนะครับในหลังหวยสัญจรแล้วกันนะครับเพราะว่าสัญจรวันที่หนึ่งกันยาก็รอในงวดวันที่สิบหกนะครับสิบหกแล้วกันนะครับสิบหกอ่าสิบหกกันยาเนาะเดี๋ยวมาใช้ในสูตรนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่แหละมันไม่ได้ใช้บ่อยๆมันก็โอเคอยู่นะสลับในสูตรนี้ส่วนสูตรนี้นะครับสูตรพยัญชนะนะครับปกพยัญชนะก็ ไปเน้นให้ล่างนะครับไปเน้นให้ล่างเนาะ หน่วยล่าง เนาะปกติมันจะมาในหลักหน่วยนะครับแต่ก็อ่ะมันมาสองเก้าเก้าสองนะครับเนาะเป็นในที่ในตัวกลับนะฮะเป็นในที่ตัวกลับก็ก็คงต้องใช้ต่อนะครับเดี๋ยวต้องรอดูปกสลากก่อนว่าพยัญชนะตัวท้ายเนี่ยมันเป็นตัวไหนซึ่งในงวดที่แล้วพยัญชนะตัวท้ายเนี่ยมันก็เป็นนะครับสอ สระนะครับ อาสอฤาษีสิเออนะครับ <laughs> ตื่นแต่เช้าโพดนะครับแปดโมงหลงหลงลืมลืมอยู่นะสอฤาษีนะครับเนาะอืม นั่นแหละนะฮะก็จะลำดับเนี่ยตั้งแต่ในงวดที่ออกนะครับ ในที่ในห้าหกสาม สามสองนะครับในงวดที่เป็น ตรงนี้เนี่ย ผมว่าในงวดถัดไปน่าจะเป็นปก สลากชุมชนแบบนี้แหละเนาะสำหรับในงวดนะฮะวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อนเนาะหนึ่งกรกฎาคมนะครับเนาะเราดูก่อนว่ามันจะเป็นปกนะครับแบบนี้ไหมนะครับเนาะมันจะเป็นปกชุมชนไหมถ้าไป ย้อนดูนะครับในปีที่แล้วนะครับ สำหรับในปีที่แล้วปกนี่น่าจะเป็นปกเกี่ยวกับชุมชนนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวยังไงใครอยากได้ในสูตรไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างกันได้นะฮะใครรอสูตรไหนกันบ้างนะครับใครอยากให้ผมทำสูตรไหนก่อนนะครับหรือสูตรหกตัวนี่นะสูตรหกตัวนะครับป้าแต่สามตัวพวกเขาอยู่เฮ็ดหกตัวนะฮะอ่ะเผื่อหกตัวมันฟุกเข้านะครับเนาะ <laughs> นะเผื่อมันเข้ารางวัลที่หนึ่งเผื่อมันเข้ารางวัลอื่น กรกฎาในปีที่แล้วเป็นปกนะครับอ่าวันยี่สิบหกนะยี่สิบหกมิถุนายนเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะฮะ อืม เนี่ยปีที่แล้วเป็นปกแบบนี้นะครับ ก็ปีนี้จะเป็นปกไหนนี่ก็รอติดตามด้วยกันงวดวันที่ หกมีนาอืมก็อาจจะเป็นก็อาจจะไม่ใช่ปกชุมชนก็ได้เนาะ นี่ถ้าเป็นปกแบบนี้ดีนะครับถ้ามาใช้ปกพยัญชนะนี่ก็ อาจจะดูยากหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาพยัญชนะตัวท้ายตัวไหนมันมีตัวแถวข้างบนแถวกลางแถวล่างอีกเนาะ นะเออถ้ามาปกแบบนี้นี่ก็ ดูยากหน่อยนะเพราะพยัญชนะนี่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนนะครับ แต่ปีที่แล้วนี่ถ้าเอาพยัญชนะยอยักษ์ยอยักษ์นี่ก็ลำดับที่สามสิบสี่อ่ะสี่ สี่สามอ่ะก็ได้อยู่นะเอายอยักษ์ตรงนี้ หรือเอาดอเด็กดอเด็กศูนย์ศูนย์ก็ได้นะ จอจานนี่ลำดับที่เท่าไหร่นะนะครับ ถ้าเป็นโลกนี่คำว่าโลกยาเสพติดโลกกอไก่ก็ศูนย์ลำดับที่ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์อ่ะก็ได้อยู่นะเอาได้ทุกแถวเลยนะเนี่ยนะครับเนาะ มาดูในปีนี้นะฮะว่าหนึ่งกรกฎาคมจะเป็นปกแบบไหนก็รอติดตามแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็รอสูตรนี้ด้วยนะสูตรปกพยัญชนะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในงวดล่าสุดแล้วกันนะครับเออยินดีด้วยนะครับใครที่ ซื้อตามซื้อตามนะครับเนาะอ่ะนะครับก็เพิ่งนึกขึ้นได้นี่แหละนะมีสมาชิกทักมาว่าโอ้แอปถูกหวยนะครับผมก็เลยเอ๊ะไปดูผมถูกหวยอยู่เลยนะฮะก็ไปเห็นปกสลากนี่แหละนะครับเนาะอืม มันมันลืมไปเพราะว่ามันผมก็นะครับซื้อส่วนมากจะซื้อแอปนะครับเนาะนี่มีแค่สองใบนี้นะครับซื้ออันนี้นะครับเพราะว่าจะได้ซื้อมานะครับมาส่องปกเนาะแต่ส่องปกงวดนี้ไม่เข้าเลยนะแต่ผมก็วิเคราะห์ว่าก็ได้อยู่นะหกสิบนี่นะห้าศูนย์ แปดศูนย์อยู่ในปกมันมาออกหกสิบนะอ่าเพราะว่ามันข้ามหกสิบไปเจ็ดสิบไปนะครับเนาะอ่ะรอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับในนะครับที่คลิปถัดไปว่าจะเป็นในสูตรไหนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับงวดหนึ่งกรกฎาคมแล้วกันรอปกสลากเด้อนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ